ครับ วันนี้วันที่สามเมษายนนะครับ เรามาตัด ตัดผึ้งนะครับ เอาน้ำผึ้งกันนะครับ น้ำผึ้งของจริงนะครับ วันนี้วันที่สามเมษา เราจะเริ่มเอา เอาน้ำผึ้งกันนะครับ เป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ที่ผม ถ่ายวิดีโอให้ดูก็คือว่าจะยืนยันว่าน้ำผึ้ง เป็นของจริงนะครับทำเองนะครับ ทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อต่อ จากมือใครนะครับ กับน้ำผึ้งสดๆเลยครับ วันนี้ผมคิดว่าจะเอา สัก หกกล่องเจ็ดกล่องนะครับ เพราะเราเอาแต่ละครั้งต้องเอาเยอะ นะครับ เพื่อจะได้ ทันก่อนฤดูฝนตกนะครับ เวลาเราเอา ตอนฝนตกนะครับ น้ำผึ้งก็จะ มีน้ำผสมอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะครับ เราเริ่ม เก็บน้ำผึ้งแล้วนะครับ วันที่สามเมษายนนะครับ เป็นวันเริ่มของผม ครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อนะครับ น้ำผึ้ง ครับ ขายแบบ ถูกๆนะครับ ขวดละสองร้อยบาทนะครับ ติดต่อได้นะครับที่ เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ดนะครับห้าเจ็ดห้าแปดเก้าสามสามนะครับ มีน้ำผึ้งจริงนะครับ น้ำผึ้งของแท้ให้กับท่าน ได้ รับทานกันนะครับ ครับผมทำน้ำผึ้งมาได้สามปีนะครับสี่เข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ฮะลูกค้าก็ติดตามมาตลอดนะครับ ครับโอเคครับผม